ครับ The Daily Talk by Thiwa รายการการเงินง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะฮะ อยู่กับผมทิวาทองมั่นคง 10 นาทีเนาะโดยประมาณ นะ วันนี้น่าจะ 10 นาทีจริงๆ สายขึ้นทุกวันนะฮะ อ่ะในประเด็นวันนี้ซึ่งถ้าใน Daily Stoic นะได้บอกไว้ว่าจงหาคาโต้ให้เจอเนาะทีนี้คาโต้คืออะไร เนาะผมก็เลยเอามาปรับ ประโยคหรือข้อความนิดนึงนะฮะให้เป็น จงหา ไม่ใช่จงทำตัวให้เป็นคนคนนั้นของคุณนะ ก็ น่าจะเข้าใจง่ายกว่าแหละนะฮะ น่าจะเข้าใจง่ายกว่าแหละในนั้นเขียนไว้นะหรือบอกไว้ว่านั่นคือ จงหาคาโต้ให้เจอคาโต้นี่เป็นนักการเมืองชาวไร่มัน นะของเขาซึ่งผมไม่ลงรายละเอียดเยอะนะฮะแต่ว่าผมหยิบประเด็นที่เขามีนะฮะคนนี้มีนั่นคือเขาโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดในเรื่องของการมีวินัย ต่อตนเองและมีความกล้าหาญ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะเป็นคนคนนั้นของเรา มันก็ไม่ยากฮะ เพราะว่าสองคนเนี่ยมีเหมือนกันนั่นก็คือถ้าเราจะเป็นคนคนนั้นเราจะต้องมี วินัย นะฮะและคนคนนั้นที่เราจะไปเป็นเขาก็มีวินัยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราทำสิ่งที่เหมือนกันกับคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะ เราทำสิ่งเดียวกันเหมือนอย่างถ้ายกตัวอย่างเหมือนอย่างผมว่าผมก็มีวินัย พอสมควรแหละนะมีวินัยพอสมควรแหละทำนะแต่บางครั้งมันอาจจะมีคุณภาพบ้างไม่มีคุณภาพบ้างก็ยอมรับนะฮะแต่ว่าเรามีวินัยที่เราจะทำมันทุกวันเราจะทำมันทุกวันแหละเราจะทำมันอย่างจริงจังเราจะทำมันอย่าง มีคุณภาพที่สุดในแต่ละวันในแต่ละครั้งนะฮะทีนี้ การมีคุณภาพมันอาจจะ วัดกันไม่ได้นะฮะ วัดกันไม่ได้ในสายตาคุณอาจจะ ไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่นะแต่ในสายตาผมหรือว่าในขณะที่ผมทำผมมั่นใจว่ามันมีคุณภาพที่สุดแล้วนะฮะและเราสามารถทำให้มีคุณภาพที่สุด ได้ เท่านี้ สำหรับวันนี้สำหรับตอนนี้นะฮะ มันเกี่ยวเนื่องกับการเงินไหมเกี่ยวฮะ เนาะ มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวดองหนองยุ่งกับการที่เราจะเปลี่ยนฐานะไหมเกี่ยวฮะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากการเก็บออม เหมือนเดิมฮะผมก็ยังย้ำเรื่องเดิมแล้วก็มีจุดยืนเหมือนเดิมนะนั่นคือการมีวินัยกับการที่เราจะเก็บออมไปการที่เราจะเปลี่ยนฐานะของเราจริงๆนะในแบบนี้ในทางนี้ในวิถีทางนี้ นะฮะ เหมือนคำหนึ่งที่ อาจารย์เฉลิมชัยขออภัยที่เอ่ยนามอีกนะที่เขาบอกว่ามึงต้องเป็นทางของมึงนะฮะมึงต้องเป็นทางของมึงเองนะ ไม่ใช่ทางของพ่อมึงแม่มึงไม่ใช่ทางของครูมึงไม่ใช่ทางของเพื่อนมึงไม่ใช่ทางของใคร นะ มึงต้องเป็นทางของมึงเอง นะอันนี้เป็นคำพูดของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ส่วนผมก็ต้องใช้คำว่าผมต้องเป็นทางของผมเอง นะในวันที่ผมบอกกับคุณพ่อคุณแม่ผมบอกว่าผมขอออกมาสร้างทางชีวิตของผมเองจริงๆผมใช้คำพูดนั้นจริงๆเมื่อเอามาดูกันว่าเฮ้ย อาจารย์เฉลิมชัยเขาก็ใช้วิธีนี้แล้วเขาสำเร็จ นะเพราะเขาจะไม่ใช่ว่าเป็นคนดื้อรั้นจนไม่ฟังใครไม่ใช่ฮะเขาฟังเขาดูเขาเรียนรู้และเขาลงมือทำนะของผมก็มาในทางที่แบบอ่ะกระเดียดตัวเองเข้าไปนิดนึงนั่นก็คือใช่ฮะผมก็มาในทางของผมนะ คุณแม่บอกว่าต้องที่ตรงนั้นที่ตรงนี้บ้านนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะผมบอกไม่เป็นไร ผมไม่เอา ผมจะไปสร้างตัวผมเอง นะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคำพูดมันคือฉันไม่เอาแม่ไม่เป็นไร ให้พี่ๆเขาไปเถอะนะเดี๋ยวฉันจะไปสร้างของฉันเอง นะ เวลาผ่านมาเท่าไหร่ล่ะ30 กว่าปี นะ ผมเพิ่งเห็น ว่าทางที่ผมสร้างอ่ะจริงๆยอมรับฮะว่ามันยากจริง มันยากจริงแล้วก็มัน เสียหายไปเยอะจริง นะ ความสำเร็จมันแค่เล็กน้อย นะมันแค่เล็กน้อยแล้วใช้เวลานานมากนะซึ่งตอนที่ผมออกมาวันแรกวันนั้นวันเดียวที่ผมพูดกับคุณพ่อคุณแม่ผมนะว่าผมจะออกมาสร้างตัวเองจะมาสร้างฐานะชีวิตตัวเองนะ ผมไม่รู้หรอกว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะแต่ตอนนั้นคือผมแค่ต้องการที่อยู่หนึ่งนะแล้วก็มีเงินพอใช้ นะมีงานทำ ผมยังคิดอยู่แค่นั้นและปัจจุบันก็ยังอยู่ในโซนประมาณนั้นนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งผมประเมินตัวเองด้วยนะว่าเรามีเท่านี้แต่เราจะพยายามให้มากขึ้นกว่านี้แต่นี้การพยายามมากขึ้นมากขึ้นนะสำหรับบางคนมันอาจจะ เหมือน ก้าวกระโดดปุ๊บทีเดียวแล้วขึ้นไปสูงเลยแล้วก็มีเยอะเลยแล้วก็มีตามที่ต้องการเลย ก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่สำหรับผมยอมรับว่าผมทำมาได้เท่านี้ นะได้เท่านี้ที่หัวเราะคือหัวเราะในความ ก็ได้เท่านี้อ่ะเต็มที่แหละนะแต่ถามว่ามันสุดแล้วไหมยัง นะยังผมก็ยังกำลังทำไปในจุดที่สูงกว่านี้นะนั่นก็คือผมก็จะเป็นคนคนนั้นที่ผมจะเป็นให้ได้ นะอย่างเช่น การจะเป็นคนคนนั้นคือคนที่รวยขึ้นเหรอใช่ฮะตัวเลขเท่าไหร่ล่ะ1 ล้านบาท2 ล้านบาท5 ล้านบาท10 ล้านบาท ผมจะใส่ตัวเลขแล้วก็ขยับมันขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ทำทุกอย่างไม่ใช่แนวแบบทำแบบตะโกน นะ ไอ้คำว่าทำแบบตะโกนพูดแบบตะโกน ใส่เสื้อผ้าแบบตะโกนนี่น่าจะเข้าใจ นะถ้าไม่เข้าใจลองพิมพ์เข้ามาเนาะเดี๋ยวค่อยมาบอกกัน นะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆแต่ก็พัฒนาแผนการวิธีการและขั้นตอน คนที่คุณอยากจะเป็นนะฮะ ตอนเริ่มต้นเนี่ย คนที่อยากจะเป็นหรือคนที่คุณจะเป็นเนี่ย มักจะ ชอบ ผลลัพธ์ นะแต่เกลียด วิธีการหรือขั้นตอนนะ เหมือนที่บอกว่า you like the goal but you hate the process นะคุณชอบผลลัพธ์แต่คุณเกลียดขั้นตอนนะ คุณเกลียดวิธีการ คนที่คุณจะเป็นเขาก็จะเป็นมีความรู้สึกนี้เหมือนกัน และในขณะเดียวกันกับที่คุณกำลังเป็นคนที่คุณกำลังจะเป็นคุณก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกัน อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะ นั่นก็คือเราต้องการผลลัพธ์แหละแต่เราเกลียดวิธีการ เนาะเราเกลียดขั้นตอนถูกไหม เมื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะเราก็ปรับตัวเองแล้วก็มีวินัย วินัยเนี่ยจะช่วยฆ่าทุกสิ่งทำลายทุกอย่างที่มันขัดขวาง นะ วินัย จะฆ่าทุกอย่างที่ขัดขวาง ไม่ให้เราไปสู่ความสำเร็จ นะ มันมีอะไรขวางอยู่บ้างนะคำว่าวินัยจะช่วยจัดการให้ นะเพราะเรามีวินัยอะอย่างเช่นวันนี้เก็บออมเท่าไหร่ฮะผมเคยบอกทุกวันทุกวันว่าเช้าเก็บ20เย็นเก็บ70นะ มันก็90แล้วเปล่า ใช่ไหมฮะ หรือเช้าเก็บ30เย็น70บาท ก็วันละ100แล้วเปล่า นะฮะถ้าเก็บครั้งเดียว100บาททำไม่ได้ก็กระจายมันเสีย กระจายมันออกนะเก็บเช้ากลางวันเย็นก็ได้3เวลาหลังอาหาร นะหลังกินข้าวเสร็จมื้อนึงเก็บ20บาท เก็บ30บาท อย่างเนี้ยฮะ สร้างแผนการขึ้นมาแล้วมีวินัย นะจะทำให้คุณไปเป็นคนที่คุณอยากเป็นได้ คนที่คุณอยากเป็นคือยังไง ก็แล้วแต่เลยฮะ แล้วแต่เลย ร่ำรวยมีความสุขมีงานมีเงินมี passive income อ๋อล่าสุด ผมก็ได้สอนให้ คนหนึ่งนะ ว่าเฮ้ย นะเขาก็อยากเรียนแหละนะแต่เขามีข้อแม้ขีดจำกัดอยู่ว่าคนนั้นไม่ให้ฉันทำแน่คนนี้ไม่ให้ฉันทำแน่ถ้าทำไปเนี่ยเดือดร้อนแน่เขาจะต้องมาโวยวายมาต่อว่าฉัน ก็ผมก็ยอมรับในแต่ละบุคคลนะ ผมถึงบอกว่าถ้ามึงจะทำสิ่งนี้นะผมสนิทกันเนี่ยว่าถ้ามึงจะทำสิ่งนี้มึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง มึงต้องไม่บอกใคร แล้วมึงต้องทำเงียบๆแต่ถามว่าทำไมผมมานั่งบอกอยู่ใน โซเชียลต่าง นะ ทำไมผมมานั่งบอกอยู่ในโซเชียลต่างๆนะ เพราะผมไม่ได้บอกใครเหมือนกัน การที่ไม่บอกใครนั่นก็คือไม่บอกคนที่หนึ่งรู้จักคนที่สนิทคนที่ มีความสัมพันธ์อยู่ใกล้เคียงมากนะเพราะว่าคนเหล่านั้นก็จะต้องมีอารมณ์ลบกลับมาแน่นอน ก็จะต้องมีความเป็นห่วงเป็นใยแน่นอนเฮ้ยมึงอย่าทำเลยเดี๋ยวมีปัญหานู่นนี่นั่นมึงจะจ่ายไปเพื่ออะไรยังไง ใช่ไหม แต่ผมมองภาพใหญ่ปลายทางแล้วใช้วินัย ผมจึงบอกว่า มันขึ้นไปหลักล้านเนี่ยไม่ยาก แต่ขั้นตอนการกระทำมันยาก นะเพราะว่าการเข้าใจเรื่องขั้นตอนและยอมรับขั้นตอนนะมันยาก นะ ทีนี้มันจะง่ายเข้าด้วยการมีวินัยฮะไม่ต้องไปสนใจมันฮะวันนี้ซื้อ อย่างที่ผมบอก200 บาทผมก็ซื้อนะ200 300เนี่ยผมเปลี่ยนมาจนเป็น 20,000 นะเอามารวมกันฮะ200 300 500 1,000ผมซื้อหมดเก็บหมดนะ มันเป็นวิธีเดียวที่ผมจะทำได้ของผม นะแต่สำหรับคุณอาจจะมีวิธีอื่นอย่างเช่นเก็บรวมสตางค์ไว้แล้วก็ไปซื้อทอง ได้ฮะดีด้วยดีอาจจะดีกว่าผมด้วยเพราะราคาทองกำลังพุ่งทะยานขึ้นไป ถูกไหม แต่ทำไมผมยังอยู่ที่เก่าอยู่แบบเดิมเพราะว่าผมวางแผน นี้ไว้ นะขั้นตอนวิธีการ แล้วก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะ หาคาโต้ของคุณให้เจอฮะ นะ หาคาโต้ของคุณให้เจอนะในผมก็ยังอยู่ใน Daily Stoic นะซึ่งจริงๆแล้วในบางวันเนี่ยมันหัวข้อมันพูดได้ยากมากนะฮะ จงหาคาโต้ของคุณให้เจอคาโต้คือเขาบอกไว้นะเป็น หนุ่มผู้เป็นนักการเมืองชาวไร่มันอันโด่งดังนะที่สุด เขามีความเก่งเรื่อง ความมีวินัยและมีความกล้าหาญนะ ซึ่งผมไม่รู้หรอกเขามีตัวตนจริงไหม นะฮะ แต่ผมแค่หยิบประเด็นการมีวินัยของเขาขึ้นมาให้มันเข้ากับเรา นะ แล้วก็ให้มันส่งเสริมเรา ถ้าเรามีวินัย เนาะถ้าเรามีวินัยวันนี้มันก็ต้องบอกได้แหละว่าฉันก็สำเร็จอะในระดับหนึ่งนะแล้วการพูดถึงความสำเร็จมันจะเป็นสิ่งไม่ดีตรงไหนวะ ใช่ไหมฮะ ถ้าเรายังอายยังกลัวไม่กล้าที่จะพูดถึงไม่กล้าที่จะคิดโอ้ยแค่นี้ไม่เรียกว่าสำเร็จหรอกแน่นอนฮะเราก็จะตกลงไปที่เก่าเพราะเราไม่มีความรู้สึกปลาบปลื้มปิติแล้วก็ไม่รู้จักการกตัญญูต่อสิ่งที่คุณได้ หลายคนนะได้ของขวัญชิ้นเดียวจากจักรวาล ก็ คิดว่าเก่ง นะแล้วก็พยองตัดความสัมพันธ์จากจักรวาลหรือพระเจ้าหรือสิ่งที่คุณศรัทธา ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความไม่กตัญญูต่อความรู้สึก ตัวเอง นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลึกไปนะ10 นาทีหมดเวลาแล้วนะฮะเอามาฝากกันไว้เผื่อมีประโยชน์นะเผื่อมีประโยชน์ จงเป็นคนที่คุณอยากเป็นให้ได้นะฮะคนที่คุณอยากเป็นเป็นยังไงอยู่ในหัวคุณฮะหนึ่งเก่งฉลาดมีความรู้เรื่องเงินมีความสามารถ มีวินัยมีความกล้าหาญไม่โลภไม่กลัวไม่โกงไม่อายมุ่งมั่น 100% นะถ้าอย่างเนี้ยก็โอเคแล้วแหละนะคนที่คุณอยากเป็นส่วนเขาจะเป็นคน ทำอะไรยังไงผมไม่รู้นะไม่รู้ สวัสดีครับคุณประภา นะฮะ ผมต้องไปแล้วนะขอบคุณที่ทักเข้ามานะต้องไปแล้ว นะฟังซ้ำๆดูก็ได้นะแล้วก็ลองเอาไปคิดดูมันอาจจะเป็นเชิงจิตวิทยาเชิงปราชญ์ปรัชญาอะไรก็แล้วแต่ นะ มันเข้าใจยากนิดนึงนะ แต่เข้าใจได้ครับ ไปแล้วฮะขอบคุณครับ